คัดมาแล้ว Academy สอนฟุตบอลเยาวชน ส่งลูกหลานลับฝีเท้าช่วงปิดเทอม ปัจจุบันครับมีอะคาเดมีฟุตบอลเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่เกิน 80% ครับก็จะมาจากอดีตนักฟุตบอล ที่ใช้วิชาลูกหนังของตัวเอง หันมาเปิดคลินิกถ่ายทอดวิชาให้กับเด็กเยาวชน หลังจากที่ตัวเองแขวนสตั๊ดไปแล้ว MGR Sport ในคลิปนี้ครับจะพาไปดูกันว่าปัจจุบันอะคาเดมีฟุตบอลแห่งใดที่ได้รับความนิยมจากผู้ปกครองในการส่งลูกหลานไปฝึกฝนทักษะ ซึ่งบางแห่งนั้นก็ยังเป็นแหล่งสร้างนักฟุตบอลให้ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยอีกด้วย เริ่มกันที่ Inter Thailand ครับภายใต้การบริหารของอาจารย์บัตร สมบัติ ลีกำเนิดไทย ถือเป็นหนึ่งในอะคาเดมีฟุตบอลที่เปิดสอนมาอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่า 20 ปี สถาบันฝึกสอนลูกหนังแห่งนี้นะครับเปิดบริการมาตั้งแต่สมัยเช่าสนามฟุตบอลการกีฬาแห่งประเทศไทย รวมไปถึงสนามราชมังคลากีฬาสถาน มีบุคคลที่มีชื่อเสียง มาเรียนทักษะลูกหนังที่นี่กันหลายคน รวมไปถึงอเล็กซ์เรนเดลดารานักแสดงชื่อดัง หรือพัตเตอร์น้องชายของแพนเค้กเขมนิจก็เคยผ่านการฝึกฝนจากอะคาเดมี่แห่งนี้มาแล้ว นอกจากนี้ครับอาจารย์สมบัติ ลีกำเนิดไทย อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเป็นผู้ปลุกปั้นนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดปัจจุบันหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอาร์มสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เก้ง สันติภาพจันง่อมจาก BG ปทุมยูไนเต็ด รวมไปถึงคู่แฝดครับ โชแปงและปาแปง ที่ตาทรและที่ตาวีอักษรศรีก็เคยฝึกทักษะกับสถาบันแห่งนี้มาแล้วทั้งสิ้น ปัจจุบันครับอินเตอร์ไทยแลนด์เปิดสอนฟุตบอลทุกวันให้แก่เยาวชน อายุ 5-17 ปี อยู่ที่สนามฟุตบอลย่านศรีนครินทร์แถมในแต่ละปีครับยังมี outing ไปเก็บตัวฝึกซ้อมและแข่งขันณสนามฟุตบอลต่างจังหวัด รวมไปถึงบางปีครับยังมีการพาบินไปแข่งขันเกมอุ่นเครื่องกับอะคาเดมี่อื่นๆที่ต่างประเทศอีกด้วย ใครสนใจครับติดต่อไปยังอาจารย์สมบัติลีกำเนิดไทยโดยตรงได้เลยครับ 081-619-0228 ได้เลยล่ะครับ ต่อกันที่ OAZ Football Academy ครับ อีกหนึ่งสถาบันที่เปิดสอนทักษะลูกหนัง ให้แก่เยาวชนอายุ 4-15 ปี และเปิดสอนมาอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่า 20 ปีครับ ภายใต้การบริหารของนาวาอากาศตรีส่งเสริมมาเพิ่ม อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย และตำนานกองหน้าทีมสโมสรทหารอากาศ ปัจจุบันครับอะคาเดมี่แห่งนี้ตั้งอยู่ย่านถนนรังสิตองครักษ์อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี มีสนามฟุตบอลเป็นของตัวเองครับ ทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียม ดูแลฝึกซ้อมฟุตบอลให้แก่เด็กๆ อย่างเป็นมืออาชีพ มีเวทีให้เยาวชนได้ลงแข่งขันอยู่เป็นประจำ ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ แถมยังมีการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชน OAZ ครับเป็นของตัวเองอีกด้วย หากผู้ปกครองท่านใดครับสนใจส่งลูกหลานไปฝึกทักษะฟุตบอลที่นี่ สามารถติดต่อได้ทาง ID Line ครับ OAZ 1216 หรือโทร 063 594 9635 ครับ ต่อกันที่ Sansiri Academy ครับที่ปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ 18 ครับในการปั้นนักเตะเยาวชนให้ก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับท็อปของวงการฟุตบอลไทย โดยนักเตะอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์ครับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยก็เคยผ่านการฝึกซ้อมที่ Academy แห่งนี้มาแล้ว รวมถึงนักฟุตบอลไทยลีกอีกหลายคน โดยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ Sansiri Academy ได้รับใบอนุญาต Academy Licensing ระดับ Bronze Level ครับจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้อนรับการเข้าสู่ปีที่ 18 ปัจจุบันครับ Sansiri Academy มีทั้งหมด 5 สาขา ได้แก่ที่รามอินทรา ประชาชื่น อ่อนนุช นนทบุรี และภูเก็ต ฝึกสอนฟุตบอลให้แก่เยาวชนไทยอย่างต่อเนื่องแบบฟรีๆนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ซึ่งจะมีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย และอดีตนักฟุตบอลระดับไทยลีกครับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาถ่ายทอดวิชากันในทุกสัปดาห์ สามารถหิ้วรองเท้าสตั๊ดไปสาขาใกล้บ้านได้เลย หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Sansiri Academy ปิดท้ายกันที่ Opti ONE Football Academy ครับ Academy ที่เกิดจากความตั้งใจของกาย รัชชานนท์ดารานักแสดงชื่อดัง ที่ทีแรกครับต้องการเพียงแค่สถานที่ที่จะเอาไว้ให้ลูกๆของเขาได้ฝึกซ้อมฟุตบอล แต่ปัจจุบันครับพัฒนากลายมาเป็นหนึ่งใน Academy น้องใหม่ที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้ ปัจจุบันครับ Opti ONE จับมือกับพันธมิตรอย่างอาริที่คอย support เหล่าผู้ฝึกสอน และผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าในการฝึกซ้อมแก่เด็กๆ และยังส่งเด็กๆ ไปหาประสบการณ์ในการแข่งขันตามทัวร์นาเมนต์ระดับเยาวชนเป็นประจำอีกด้วย ผู้ปกครองท่านใดนะครับสนใจส่งลูกหลานไปเรียน ติดต่อเข้าไปได้ทาง LINE ครับ แอดไปได้เลยครับ @opti.one.fa และนี่ก็เป็นบางส่วนครับของ Academy ฟุตบอลในเมืองไทย ที่ปัจจุบันถือเป็นแหล่งบ่มเพาะนักเตะดาวรุ่ง ให้พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต หรือบางคนครับไปไกลถึงขั้นติดทีมชาติไทยชุดใหญ่กันเลยทีเดียว